เมื่อกลับมาถึงบ้าน เด็กชายก็เอาผ้าชุบน้ำอุ่นลูบที่ตัวมัน และให้อาหารมันกิน เด็กชายดูแลมันอยู่เกือบเดือน เจ้าไก่ตาบอดตอนแรกก็เกือบจะไม่รอด แต่ทว่ามันกลับรอดราวปาฏิหาริย์ เด็กชายลูบหัวมันและบอกไปว่า ดูท่าใจเอ็งคงสู้ถึงรอดมาได้ เจ้าไก่ตัวนั้นแปลกมาก แม้มันจะมองไม่เห็น แต่กลับมีสัมผัสที่รวดเร็วเป็นพิเศษ มันสามารถรับรู้ได้ว่าเด็กน้อยอยู่ที่ใด และเดินตามเขาไปในทุกที่ ราวกับว่ามันมองเห็น ตั้งแต่นั้นมาทั้งสองก็ตัวติดกันอยู่ตลอด ในที่สุดวันหนึ่งขณะที่เดินอยู่นั้น เด็กชายรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาคุมที่หัว จากนั้นก็ไม่ได้สติ เด็กชายเมื่อฟื้นขึ้นมาก็มองไปรอบๆ เห็นว่าตนเองโดนจับขังที่บ้านหลังเก่ากลางป่า ภายในบ้านมีเด็กหลายคนที่โดนจับไป โชคดีที่เด็กชายได้เจอกับบุตรเศรษฐี เด็กหญิงดีใจร้องไห้ทั้งน้ำตา กอดเด็กชายเอาไว้แน่น และบอกไปว่าตัวเธอนั้นคิดถึงพ่อกับแม่มาก จากนั้นเด็กชายก็ถามไปว่า เธอรู้หรือไม่ว่าคนพวกนั้นจับเด็กอย่างพวกเราไปเพราะเหตุใด เด็กหญิงก็ตอบไปว่า ข้าได้ยินว่าจะขายพวกเราให้กับคนต่างเมือง พูดยังไม่ทันจบ เด็กน้อยก็ร้องไห้ขึ้นอีก พวกโจรที่นั่งเฝ้าอยู่ด้านนอกรำคาญจึงสั่งให้เงียบเสียง มิฉะนั้นจะไม่ได้กินข้าวและถูกทำร้าย เด็กน้อยทุกคนต่างกลัว เพราะไม่กี่วันที่ผ่านมา มีเด็กชายคนหนึ่งที่อายุน้อย ร้องไห้ไม่หยุด คนพวกนั้นก็ทุบตีเด็กจนเกือบไม่รอด พวกเด็กๆต่างพากันเอามือปิดปาก เด็กชายด้ามบอกให้พวกเด็กๆกินข้าวให้หมด เพราะเด็กบางคนคิดถึงพ่อกับแม่มากไม่ยอมกินข้าว เด็กชายก็บอกไปว่า ถ้ากินข้าวหมดจะมีแรงหนี